นี้น้ำแข็งที่ผิวน้ำก็กระเทาะเข้ามาเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ดื้อซูมให้ดูนะ มันกระเพื่อมอยู่ค่ะเมื่อกี้เนี่ย แม่ดื้อจะพยายามนะ เพราะว่าเวลาซูมนี่มือต้องนิ่งๆนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เพื่อนแม่ดื้อไปแล้วนะคะ ไม่ได้เจอกันมาเป็นปีแล้วนะ อันนี้ก็คือเพื่อนตั้งแต่สมัยที่แบบไปเรียนภาษานอร์เวย์ด้วยกันตั้งแต่มาถึงนอร์เวย์แรกๆเลยนะคะตั้งแต่ถูกใจเหรอคะ โอเคค่ะ ไปแล้วนะคะ ทำยังไงจะไปโรงเรียนลืมแล้ว
สวัสดีครับ
อืมต้องให้แม่ทวงไอ้หมู เอาไป
อาหารเช้าแม่ดื้อวันนี้ค่ะ ตื่นมาก็หิมะตกเลยนะ แต่ว่าตอนนี้หยุดละแม่ดื้อตื่นมาได้ประมาณสักชั่วโมงนึงได้แล้วค่ะ แต่ตกมาไม่เยอะนะตกมาหน่อยเดียว ก็ได้จุดเตานะ จุดไฟผิง ต้นมะเขือแม่ดื้อก็ผิงไฟอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันอุ่นเนาะ พี่ดื้อกับพี่ยิ้มยังไม่ตื่นนะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ แม่ดื้อตื่นมาเพราะว่าว่าจะตัดคลิปซะหน่อยกำลังทำรูปอยู่ค่ะ ก็เลยกินข้าวด้วย วันนี้อาการไม่ค่อยดีเลยแม่ดื้อเหมือนจะเป็นหวัด เป็นน้ำมูกไหลบอกไม่ถูก เดี๋ยวขอทานข้าวก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่วันพุธวันพุธที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะคะ จะสิ้นเดือนละ แม่ย่าเอาปลาขึ้นมาให้เมื่อกี้นี้สดๆร้อนๆเลยค่ะ ได้มาจากเพื่อนบ้านนะคะ ไม่ได้ไม่รู้จะทำอะไรกินอ่ะ เดี๋ยวจะทอดไว้นะคะ คิดว่าจะผัดขึ้นช่าย แล้วดูอากาศข้างนอกนะ หิมะยังขาวโพลนอยู่เลยค่ะ แล้วน้ำทะเลก็ยังเป็นน้ำแข็งนะ ตอนเช้าๆจะติดลบ <coughs> ไม่ได้ก็ไม่ค่อยดีนะ เป็นหวัดไม่หายสักที แล้วก็เมื่อวานก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาลมาค่ะ เฮ้ย ช่วงนี้ไม่สบายบ่อยนะ ผัดกันเข้าโรงพยาบาลทั้งแม่ทั้งลูกเลยค่ะ เนี่ยน้ำแข็งก็ยังเป็นน้ำแข็งนะ แล้วก็บนผิวน้ำก็จะเป็นแบบบางๆ ไม่แม่ดื้อไม่รู้ว่าในวิดีโอเห็นหรือเปล่านะ แต่ว่ามันก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดสายๆหน่อยแดดออกแล้ว ก็จะเป็นน้ำปกตินะ เพราะว่าตอนกลางคืนเขาติดลบนะ มันก็เลยเป็นแบบนี้ บ้านแม่ดื้อก็ จะสิ้นเดือนแล้วก็หิมะเยอะนะคะ ไม่เลิกลา ต้นมะเขือสวยงามตามท้องเรื่อง แต่ไม่รู้ว่าจะได้กินหรือเปล่านะ เดี๋ยววางไว้ก่อน ไม่ได้กะว่าจะออกไปทอดข้างนอกนะ กระเป๋านักเรียนพี่ดื้อวันนี้พี่ดื้อไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่ดื้อมีนัดออกไปเดินกันกับเพื่อนนะคะ ตอนเที่ยงแม่ดื้อแม่ดื้อบอกว่าให้ไปสักเที่ยงให้มันมีแดดก่อนมันหนาว ระเบียงก็ยังหนาวอยู่นะคะ แม่ดื้อว่าจะไปทอดปลาข้างนอกนะ เพราะว่าทอดของในบ้านแล้วกลิ่นมันเหม็นนะ มันติดมันติดบ้านนะคะ กลิ่นน้ำมัน แม่ดื้อก็เลยว่าจะออกไปทอดข้างนอก เดี๋ยวรอดูรอแดดก่อนค่ะ แดดมาถึงจะออกไปทอดนะ เพราะถ้าเปิดประตูตอนนี้หนาวมากค่ะ ปกติตอนนี้ก็จะติดลบตอนกลางคืนนะคะ อาจจะมีลบหนึ่งลบสอง แต่ถ้าเกิดตอนกลางวันแบบนี้ ก็จะประมาณหนึ่งองศา สององศาประมาณนี้ค่ะ นี่ก็ถือว่าอุ่นแล้วนะคะ อากาศอากาศยังไม่ร้อนนะยังปลูกผักไม่ได้หิมะยังเยอะอยู่เลย ปกติแม่ดื้อจะปลูกผักช่วงเดือนเมษานะคะแต่ว่าปีที่แล้วอะหิมะมันไม่เยอะอย่างนี้แม่ดื้อก็เลยปลูกตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนา ก็เลยแบบ <laughs> รวนไปหมดเลยค่ะก็ไม่ได้งามนะเนี่ยต้นมะเขือต้นนี้ก็เพาะเม็ดตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนานะนี่คือต้นมะเขือหนึ่งปีกับจะหนึ่งเดือนแล้วนะคะถ้าเกิดวันที่หนึ่งเมษาเนี่ยอีกสองวัน ใช่ไหมวันนี้วันพุธใช่ไหมพฤหัสศุกร์เสาร์วันเสาร์วันที่หนึ่งก็อีกสามวันนะคะก็จะเป็นต้นมะเขือหนึ่งปี กับหนึ่งเดือนนะใบบางเฉียบ ใบเขาบางมากนะเขาไม่เหมือนที่เมืองไทยนะ ที่เมืองไทยจะใบหนากว่านี้อันนี้แบบบาง บางอ่อนแอค่ะ โดนนิดโดนหน่อยเป็นรูนะอันนี้โดนพวกแบบบางทีชนเครื่องดูดฝุ่นเวลาแม่ดื้อดูดฝุ่นบ้านนะ แม่ดื้อก็หวังว่าจะได้กินลูกนะ นี่เริ่มมีติ่ง เริ่มมีอะไรแบบตามตุ่มๆเนี่ยนะ ก็ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่านะคะเป็นมะเขือต้นแรกในชีวิตของแม่ดื้อที่ปลูกนะคะในนอร์เวย์ แต่อยู่เมืองไทยก็ยังไม่เคยปลูกนะมาปลูกอะไรอย่างเงี้ยก็มาตอนมาอยู่นอร์เวย์เนี่ยเอาว่าเป็นมะเขือต้นแรกในชีวิตนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวมาดูตอนแม่ดื้อออกไปทอดปลาแล้วกันเนาะตอนนี้ยังรอแดดอยู่ค่ะพี่ดื้อกำลังจะออกไปหาเพื่อนไหนไหนไหนมาบ๊ายบายสวัสดีครับหน่อย ไปแล้วค่ะอันนี้รถเข็นแบบเดินตามของคนแก่นะคะแม่ดื้อได้มาแม่ดื้อจะเอาไปฝากคุณยายที่เมืองไทยนะก็เลยยังจอดอยู่นี่อยู่ พี่ดื้อจะออกไปแล้วออกไปเดินนะคะมีแดดตอนแรกแม่ดื้อชวนพี่ดื้อไปเดิน แต่ว่าพี่ดื้อบอกว่ามีมีนัดแล้วนะ เพื่อนผู้ชายนะคะไม่ใช่เพื่อนผู้หญิง ก็จะเดินไปที่ร้านตรงนู้นนะแม่ดื้อนึกว่าลูกไม่มีตังค์ก็เลยว่าจะเอาตังค์ให้ลูกเผื่ออยากกินไอตรงไอติมนะหนาวๆอย่างนี้เขาก็กินไอติมนะฝรั่งอ่ะ พอดีพี่ดื้อบอกว่าพี่ดื้อมีแล้วแม่ดื้อก็เลยตังค์เก็บไว้เขาโชว์เมื่อกี้นี้เขากระเป๋าเขาเขามีบัตร แม่ดื้อลืมไปค่ะว่าตอนนี้พี่ยิ้มทำบัตรให้ลูกแล้วนะจะซื้อของอะไรก็ใช้เงินในบัตรได้อ่ะเหรอ อ่ะแม่นึกว่าหนูจะเดิน อ่ะไปไป ไปแล้วค่ะหนุนถีบจักรยานเอ้ย ถีบจักรยานไปหาเพื่อนนะนุ่น วันนี้แดดดีอ่ะท้องฟ้าไม่มีเมฆเลยดูสิฮะ เดี๋ยวแม่ดื้อจะไปหั่นปลาแล้วก็จะออกไปทอดนะคะ ทอดแล้วก็ยังไม่ได้ทำวันนี้หรอกค่ะเพราะว่าแม่ดื้อยังไม่มีต้นขึ้นช่ายนะถ้าทำปลาปลาผัดขึ้นช่ายต้องไปซื้อขึ้นช่ายกันค่ะ นู่นแหละคงจะได้ทำวันศุกร์วันเสาร์นั่นแหละค่ะแต่ว่าวันนี้แดดดีก็เลยจะทอดปลาเอาไว้ก่อนนะคะเพราะว่าไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมีแดดหรือเปล่ายังไม่ได้เช็ค สภาพอากาศค่ะ ไปเราไปหั่นปลากันค่ะ อันนี้เป็นปลาที่แม่ดื้อได้มาจากแม่ย่านะคะแม่ย่าของแม่ดื้อก็ได้มาจากเพื่อนบ้านที่เขาไปหาปลานะคะคือที่นอร์เวย์เนี่ยถ้าขยันกินปลานี่รวยนะคะหาได้ในทะเลเนี่ยหน้าบ้านแม่ดื้อเนี่ยเขาก็หากัน ส่วนอันนี้เป็นพุงปลาที่แม่ดื้อซื้อมาจากในเมืองตอนนั้นนะคะว่าที่ว่าจะต้มกับเห็ดเห็ดนางฟ้าค่ะเห็ดนางรมก็ยังไม่ได้ต้มเลยนะ วันนี้วันอะไรละแม่ดื้อซื้อมาตั้งแต่วันเสาร์ นี่ค่ะ เป็นพุงปลานะ เดี๋ยวแม่ดื้อเทมาให้ดู เนี่ยค่ะ เป็นส่วนตรงพุง ถูกนะ อันนี้กิโลละสี่สิบเก้าเก้าสิบ แม่ดื้อก็ตีว่าเป็นกิโลละห้าสิบเลยนะ เดี๋ยวแม่ดื้อจะไปล้างก่อน แต่ว่าอันนี้แม่ดื้อจะ เออตอนนี้ขี้เกียจทำกับข้าวไม่ใช่อะไรนะ เพราะไม่ไม่ได้ไม่สบาย กินอะไรไม่อร่อย กินอะไรมันขมปาก ก็เลยไม่ค่อยอยากทำกับข้าวเท่าไหร่ ช่วงนี้ก็กินโจ๊กคนอซะเป็นส่วนใหญ่นะ จะหมดแล้วที่เอามาจากเมืองไทย เดี๋ยวแม่ดื้อก็จะหั่นเอาไปทอดรวมกันนี่แหละ ส่วนเห็ดก็ไม่เป็นไร เอาไว้ทำอย่างอื่นทานนะ จะได้เสร็จๆไปเนาะ เดี๋ยวแม่ดื้อขอจัดการปลาพวกนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ ครีบปลาแม่ดื้อล้างมาแล้วนะ เนี่ยตรงช่วงพุงเขาเห็นไหมคะ ถ้าอยู่เมืองไทยช่วงนี้จะแพงนะ เนี่ยช่วงช่วงพุงตรงเนี้ย แต่อยู่ที่นี่ฝรั่งเขาไม่กินเขาเออฝรั่งเขาไม่กินนะ แต่ว่ามันเป็นของดีของแม่ดื้อนะ ตอนแรกตั้งใจว่าจะเอามาทำต้มยำ แต่ตอนนี้ได้ปลามาจากแม่ย่าเพิ่มก็เลยคิดว่าจะทอดทอดไปรวมกันให้มันเสร็จไปเลยนะคะ จะได้ทำอย่างเดียวนะ ขี้เกียจทำหลายอย่างค่ะ เดี๋ยวแม่ดื้อขอหั่นปลาก่อนนะคะ ตอนนี้แม่ดื้อหั่น พุงเสร็จแล้วนะ แต่ว่าชิ้นเนี้ยกระดูกมันแข็งแม่ดื้อสับไม่ได้นะเนี่ยเห็นไหมรอยสับ แม่ดื้อไม่อยากเอามีดอิโต้ขึ้นมาใช้นะ ขี้เกียจล้างไม่ใช่หรอก <laughs> คนเราเนาะ เออ เวลาป่วยเวลาไข้อะไรกินง่ายๆก็กินอันนั้นนะ นี่แม่ดื้อก็จะทอดมันไปทั้งกระดูกแบบนี้ค่ะ กระดูกตรงช่วงช่วงข้างบนตรงเนี้ยนะ เนี่ยตรงช่วงข้างบนตรงตรงเนี้ยค่ะ ตรงครีบเขาเนี่ย อันนี้คือปลาคอตนะคะ ซี โอ ดี คอตในภาษาอังกฤษนะคะ ภาษานอร์เวย์เรียกว่าปลาโทช บางทีแม่ดื้อก็เอาไปทำอะไรนะ น้ำยา น้ำยาขนมจีน เอาไปทำ แต่ส่วนใหญ่ตอนนี้จะชอบกินปลาผัดขึ้นช่ายนะ กินกับข้าวต้มอร่อย เดี๋ยวนี้กินจืดๆ เป็นอะไรไม่รู้แก่ตัวมั้งนะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยกิน อยากกินอะไรเผ็ดๆ แบบรสแซ่บๆ อะไรเงี้ย ช่วงนี้ drop ลงไปเยอะนะคะ ก็เดี๋ยวแม่ดื้อหั่นเสร็จแล้วก็จะพาออกไปทอดข้างนอกนะคะ หั่นมาถึงตรงนี้ก็เกิดความคิดใหม่อีกแล้วนะ เห็นพุงปลานี้ย่าไม่ไม่รู้แม่ย่าทำหรือสงสัยแม่ย่าทำให้แม่ดื้อสะอาดขาวเชียว ที่แม่ดื้อซื้อมันจะเป็นดำๆเขายังไม่ได้ทำมาดีนะ แม่ดื้อก็เลยว่าเดี๋ยวจะเก็บพุงสองชิ้นนี้แล้วกันเนาะ เนี่ย เพราะว่ามันเป็นหนึ่งตัวนะ เนี่ยพุงตรงนี้อีกชิ้นหนึ่ง เนี่ยตรงพุงตรงนี้ค่ะ เอาไว้ทำแกงเหลืองดีกว่า เพราะว่าแม่ดื้อมีหน่อไม้ดอง พริกแกงเหลืองก็มีนะ เดี๋ยวพุงสอง สองชิ้น ชิ้นตรงนู้นนะ แล้วก็ชิ้นตรงนี้แม่ดื้อจะเอาไว้ทำแกงเหลืองดีกว่าค่ะ เพราะว่าพวกเนื้ออย่างเงี้ยแม่ดื้อไม่ค่อยชอบหนาๆนะ แม่ดื้อชอบกินเนื้อบางๆตรงแถวแถวหาง แล้วก็ช่วงพุงแค่นี้ค่ะที่ชอบ พวกนี้เอาไปทอดแล้วกัน ไม่ได้พิศวาสเท่าไหร่นะ แต่ตรงนี้ของดี <laughs> เอาไว้ทำแกงเหลืองดีกว่าค่ะ เดี๋ยวแม่ดื้อจะเก็บไว้ทำแกงเหลืองนะ อันนี้แม่ดื้อจะเก็บไว้ทำแกงเหลืองนะ ส่วนอันนี้เดี๋ยวแม่ดื้อจะพาออกไปทอดข้างนอกค่ะ เดี๋ยวขอไปตั้งเตาตั้งกระทะก่อนนะคะ แม่ดื้อตั้งกระทะไว้ข้างนอกแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะรอให้น้ำมันร้อนแล้วก็จะออกไปทอด อันนี้กะละมังนี้จะเอาไว้เอาไว้ใส่ไอ้ที่ทอดเสร็จแล้วนะคะ ข้างนอกนี่หนาวนะ แต่มีแดดนะ มันเลยช่วยได้ ถ้าไม่มีแดดนี่คือเสียชีวิตนะ ออกไม่ได้ อยู่ในบ้านนี่คือกางเกงขายาว เสื้อแขนยาวนะคะ แต่ว่ามันเป็นเสื้อกีฬานะ ผ้ามันจะไม่หนานะ ถ้าหน้า ถ้าหน้า หน้าร้อนนี่ก็จะแบบใส่สบายๆนะ แต่หน้าร้อนนอร์เวย์ก็ สิบแปด สิบเก้า องศานะคะ หน้าร้อน ถ้าหน้าหนาวก็ติดลบ ก็อยู่ที่ว่าอยู่พื้นที่ไหนของนอร์เวย์นะ ถ้าอยู่ทางเหนือเหนือก็ลบสามสิบ ลบสามสิบกว่ามีแน่นอนนะ แต่ทางบ้านแม่ดื้อนี่ลบสิบ ลบสิบกว่าๆ ไม่ถึงยี่สิบนะ มีเคยถึงยี่สิบเหมือนกันแต่ไม่บ่อยอ่ะ ก็ถือว่าหนาวมากแล้วนะคะ เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนก่อนนะคะ ค่อยออกมาทอดกันอีกทีค่ะ ตอนนี้หนาวแม่ดื้อขอเข้าบ้านก่อนนะคะ ปลานี่เหมือนอยู่ในตู้เย็นเลยนะ <laughs> สององศา ร้อนหรือยัง เดี๋ยวปิดประตูบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวมันหนาวอ่ะ ไหนลองสักชิ้นก่อนนะคะ ว่าน้ำมันร้อนหรือยัง ชิ้นนี้ก็ได้ อ่า ร้อนแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่ดื้อจะทอดหมดเนี่ย ค่อยๆทอดไปนะคะ ไม่ ไม่รีบ ใจเย็นๆ บางทีทอดไว้ถ้าไม่อยากจะทำผัดปลาใส่ขึ้นช่าย เอาไปทำเป็นแกงส้มแปะซะก็อร่อยนะ เนี่ยอยู่เมืองนอกเนี่ยต้องทำกินเองทุกอย่างนะ ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้กิน กลับบ้านแม่ดื้อไม่ค่อยอยากทำกลับเมืองไทยนะ หมายถึงกลับเมืองไทยแม่แม่ดื้อไม่ค่อยอยากทำกับข้าวนะ แม่ดื้อทำที่นี่เบื่อแล้วอ่ะ ไปเมืองไทยนี่คืออยากไปซื้อเขากินนะ แต่บางทีก็ไม่ได้ซื้อเขากินหรอกค่ะ คุณยายทำให้กินอย่างเงี้ย แต่ไม่ได้อยากออกไปกินข้างนอกบ้างอะไรบ้าง ก็คุณยายก็ไม่ค่อยอยากไปนะ กับข้าวตลาดไม่อร่อยอีก อ่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวค่อยออกมาดูตอนเขาเหลืองนะคะ พ่อปู่แม่ดื้อเอาขึ้นมาให้อีกนะคะ อันนี้ชื่อว่าปลาฮีเสะ แม่ดื้อไม่รู้ว่าภาษาอังกฤษมันชื่อปลาอะไรนะ แต่ปลาเนี้ยทำทอดมันอร่อย เดี๋ยวแม่ดื้อเอาไว้ทำทอดมันดีกว่าค่ะ ฮีเสะ ตัว H Y แล้วก็ S E นะคะ ชื่อปลานะ แต่แม่ดื้อไม่รู้ว่าภาษาอังกฤษคือปลาอะไรนะ แล้วก็ปลาไทยนี่มันเป็นยังไง แต่ว่าแม่ดื้อเคยเอาไปทำเป็น เอ่อ ทอดมันนะก็ใช้ได้อยู่นะ เหนียวอร่อยอยู่ เดี๋ยวไปดูปลาทอดเรากันนะว่าเป็นยังไงบ้าง โห กระเด็นกระดอนอยู่นู่นนะ แต่ว่ามันเป็นอย่างนี้มันก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเดี๋ยวฝนตก <coughs> ขอโทษค่ะ เดี๋ยวฝนตกหิมะตกมันก็ช้าออกไปนะ เพราะว่าปกติแม่ดื้อทำข้างนอกนี่ก็กระเด็นกระดอนนะ ยังยังไม่แข็ง เดี๋ยวยังไม่ยังไม่คนนะคะ เดี๋ยวหัก อ่ะทอดต่อนะคะ หิมะก็ยังอยู่นะ <laughs> ทอดแข่งกับแดดกับหิมะเลยค่ะ เข้าบ้านกันนะคะหนาว ควันเยอะมากเลยค่ะ นึกว่าเผาไร่อ้อย แต่จริงๆคือการทอดปลา ยังไม่ได้นะ ยังขาวอยู่ อันนี้น่าจะได้แล้ว อันนี้ได้แล้ว อันนี้เนื้อแตกนะ ยังเหลือเยอะเลยอะ นี่นะคะ ทั้งหมดที่แม่ดื้อทอดได้วันนี้ เดี๋ยวแม่ดื้อก็จะรอให้น้องเย็นนะคะ แล้วก็จะเอาใส่ตู้เย็นไว้ วันไหนที่มีผักครบถึงจะได้ผัดนะ เดี๋ยวขอไปซื้อขิง แล้วก็ไปซื้อขึ้นช่ายก่อนนะคะ ขึ้นช่ายก็จะเป็นขึ้นช่ายฝรั่งค่ะ เพราะว่าขึ้นช่ายไทยไม่ได้ไปร้านเอเชียก็จะไม่มีนะคะ ขึ้นช่ายฝรั่งก็ผัดได้เหมือนกันค่ะ ต้องผัดใส่ขิงด้วยเนาะ แล้วก็มีเต้าเจี้ยว นั่นแหละ ทอดเอาไว้วันนี้เสร็จแล้วก็วันไหนจะทำก็จะเอามาผัดนะคะ เดี๋ยวตอนนี้แม่ดื้อขอล้างกระทะล้างเตาเก็บของก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นกะละมังที่แม่ย่าใส่ปลามาให้นะคะ ล้างแล้ว เดี๋ยวจะเอาไปให้แม่ดะแม่ย่าค่ะ พี่ดื้อกลับมาแล้วนะคะ แก้มแดงเชียว ข้างนอกหนาวไง มีของครบแล้วนะคะ พี่ยิ้มไปซื้อมาให้นะคะ ก็มีขิงนะ ไม่ได้เอาแง่งเดียว แล้วก็มีต้น ต้นขึ้นช่ายฝรั่งนะคะ เซอรารี่ แม่ดื้อจะใส่แครอทไปด้วยนะคะ เพิ่มสี เพราะว่าไม่ได้ใส่พริกนะ ผัดให้พี่ดื้อกินด้วยค่ะ ก็ใส่พริก พี่ดื้อกินไม่ได้นะคะ แล้วก็มีกระเทียม เดี๋ยวแม่ดื้อไปหั่นผัก แล้วก็เดี๋ยวมาดูตอนผัดกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ปลาผัดคื่นช่ายของแม่ดื้อ ก็เดี๋ยวจะกินเป็นข้าวเย็นวันนี้นะคะ เพราะว่าพี่ยิ้มกับพี่ดื้อเขากินอาหารฝรั่งไปแล้วเนาะ นี่เต้าเจี้ยวเป็นเม็ดเลยค่ะ แม่ดื้อชอบกินเต้าเจี้ยวยี่ห้อนี้นะ ยี่ห้อเด็กสมบูรณ์นะคะ ชอบยี่ห้อนี้ ยี่ห้ออื่นก็ไม่ประทับใจเท่ายี่ห้อนี้นะคะ ค่ะ เสร็จแล้ว ก็ เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูจะกินข้าวแล้วค่ะ ก็ได้อีกสองกล่องนะคะ เก็บไว้ พรุ่งนี้ที่โรงเรียนพี่ดื้อจะพากันขึ้นไปเล่นสกีบนเขากันนะคะ แม่ดื้อก็ซื้อขนม พี่ยิ้มซื้อไม่ใช่ไม่ได้ซื้อ ซื้อขนมปังที่ไว้กินกับฮอทดอกอะค่ะ เดี๋ยวเอาไว้ให้พี่ดื้อเอาขึ้นไปข้างบนกินกับเพื่อนๆนะคะ ไปย่างไส้กรอกกินบนนั้น เดี๋ยวแม่ดื้อขอตัวกินข้าวกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนึง ตอนแม่ดื้อทำข้าวเกรียบปากหม้อเลยแล้วกันนะคะ อยากกินมาตั้งหลายวันแล้ว แต่ว่าทำไส้ไว้แล้วก็ไม่ได้ทำต่อสักทีนะคะ เดี๋ยว จะได้ทำแล้วค่ะ หิวละ กินข้าวกันค่ะ คงจะเป็นพรุ่งนี้แล้วค่ะ ถึงจะทำนะ วันนี้ไม่ทำอะไรแล้วค่ะ วันนี้ได้งานหลายอย่างละ พอละ เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็จะพักผ่อนแล้วค่ะ เดี๋ยววันไหนแม่ดื้อทำ เอ่อ ข้าวเกรียบปาก เอ่อ ข้าวเกรียบปากหม้อก็มาดูกันอีกทีนึงนะคะ <laughs> วันนี้จะพาพี่ดื้อไปหาหมอฟันก่อนนะคะ เพราะคุณหมอฟันนัดตอน แปดโมงห้าสิบนาที แม่ดื้อก็จะขับรถไปส่งลูกหาหมอฟันก่อน แล้วค่อยกลับ ขับกลับมาส่งที่โรงเรียนนะ วันนี้เป็นวันสิ้นเดือนมีนาคม แม่ดื้อใส่รองเท้าคู่นี้เป็นครั้งแรก หนาวนะ แต่แต่งตัวเหมือนซัมเมอร์ นิ่มดีค่ะ รองเท้างาม เกือบงามแม่ดื้อ เดี๋ยวเปิดลงรถกัน ตื่นยังเนี่ยถามหน่อย ตื่นหรือยังครับ
Mm.
ทำไมตาไม่โตเลยอะ
Våkner klokka sju tidlig.
โอ้โห ไปค่ะ เดี๋ยวแม่ดื้อขับรถแล้วค่ะ ที่นอร์เวย์นี่เด็กๆหาหมอฟันฟรีถึงอายุ สิบแปด ปีนะคะ พี่ดื้อก็ยังมีเวลาฟรีอีก ห้า ปีค่ะ หลังจาก ห้า ปีไปแล้วก็จะได้จ่ายเงินเองแล้วนะคะ ถ้าเด็กที่มีมีปัญหาเรื่องฟันก็จะโดนนัดบ่อยนะ แต่พี่ดื้อไม่มีปัญหาก็ปีละครั้งของพี่ดื้อตั้งแต่เกิดมาเป็นคนเนี่ย โดนนัดแค่ปีละครั้งค่ะ ลูกบางคนเนี่ยแม่ดื้อเห็นสามครั้งสี่ครั้งต่อปีก็มีนะคะ ตอนนี้แม่ดื้อจะถ่ายวิดีโอตอนแม่ดื้อขับรถไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าผิดกฎหมายนอร์เวย์นะคะ แม่ดื้อก็กลัวโดนจับเนาะ เสียใบขับขี่ไปนี่ลำบากเลยนะชีวิต เพราะฉะนั้นก็ขับรถแม่ดื้อจะไม่ถ่ายแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดแม่ดื้อเป็นคนนั่งไม่ใช่คนขับแม่ดื้อก็จะถ่ายมาให้ดูนะคะ วันนี้ก็บ้านแม่ดื้อก็ติดลบ สามจุดห้า ขับมาอีกสักหน่อยก็ติดลบห้าเลยนะคะ ที่เลยจากช่วงบ้านแม่ดื้อมา แต่ว่ามีแดดค่ะ เห็นไหม แดดกำลังจะมาละ เดี๋ยวแม่ดื้อเข้าไปข้างในก็ถ่ายไม่ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนออกมาค่ะ ตอนนี้มาถึงโรงเรียนพี่ดื้อแล้วนะคะ พี่ดื้อจะไปโรงเรียนแล้ว ตอนนี้ก็เก้าโมงยี่สิบห้านาที ทำยังไงจะไปโรงเรียน ลืมแล้ว
สวัสดีครับ
อืมต้องให้แม่ทวงไอ้หมู เอาไป แม่ดื้อมาจอดตรงนี้เพราะว่าอยากคุยนะคะ ถ้าไปจอดลงข้างทางก็จอดได้ แต่ว่าแม่ดื้ออยากจะพูดไง ก็เลยมาจอดตรงนี้นะคะ เจอพี่หอม เล็ก เล็ก พี่หอม <laughs> สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดกล้องกัน <laughs> ไปแล้วค่ะ มาเมากับเพื่อน เดี๋ยวแม่ดื้อจะไปร้านค้าที่หมู่บ้านต่อนะคะ แม่ดื้อสั่งเสื้อผ้าออนไลน์ไว้ เขาส่งมาตั้งแต่เมื่อวานละ ก็เลยวันนี้จะไปเอาซะ โอ้ยหนาว ติดลบเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวแม่ดื้อสตาร์ทรถให้ดูนะ ออกไปยืนคุยสักพักแล้วค่ะ หนาวจนต้องใส่หมวกเลยค่ะ หนาวหู ศูนย์องศา ไม่ติดลบนะ <laughs> ยังไม่ไป บ๊ายบาย เพื่อนแม่ดื้อไปแล้วนะคะ ไม่ได้เจอกันมาเป็นปีแล้วนะ อันนี้ก็คือเพื่อนตั้งแต่สมัยที่แบบไปเรียนภาษานอร์เวย์ด้วยกันตั้งแต่มาถึงนอร์เวย์แรกๆเลยนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันสาม อันนี้คือเพื่อนร่วมรุ่น เพื่อนที่ไปเรียนภาษานอร์เวย์ด้วยกันเลยค่ะ ก็เจอกันเป็นครั้งคราวนะคะ แต่ว่าครั้งสุดท้ายที่เจอกันเนี่ย แม่ดื้อคิดว่าน่าจะปีหนึ่งละ ปีกว่าแล้วด้วย ก็คุยกันทางโทรศัพท์บ้างนะคะ วันนี้ได้เจอกันตัวเป็นๆ เพื่อนแม่ดื้อเขาทำงานอยู่ที่โรงเรียนไง พอดีแม่ดื้อมาส่งพี่ดื้อมาที่โรงเรียนนะคะ ก็เลยมีโอกาสได้เจอกัน ก็ถือว่าโชคดีค่ะ ก็น่ารักเหมือนเดิมนะคะ ไปเดี๋ยวแม่ดื้อจะไปร้านค้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะกลับบ้านไปทำงานบ้าน กวาดบ้านถูบ้านตามสไตล์แม่ดื้อค่ะ มาถึงตรงร้านค้านะคะ ติดลบสององศาแล้วค่ะ ตอนนี้เก้าโมงสี่สิบห้านะคะ นี่ค่ะ ร้านร้านค้าที่แม่ดื้อจะมาเอาของนะ ชื่อว่าร้านยูเกอร์เป็นร้านประจำหมู่บ้านของแม่ดื้อนะคะ ในหมู่บ้านแม่ดื้อมีร้านเดียว เดี๋ยวแม่ดื้อเข้าไปเอาของกันนะคะ จะได้กลับบ้านค่ะ ตอนนี้มาถึงบ้านแล้วนะคะ ได้มาละถุงของ เดี๋ยวแม่ดื้อจะถ่ายให้ดูตรงทะเลนิดนึงนะคะ ทะเลเป็นน้ำแข็งเห็นไหมคะเนี่ย นี่คือหนาวติดลบนะ วันนี้ที่แม่ดื้อออกไปกับพี่ดื้อนี่ก็ตรงบ้านแม่ดื้อก็ลบสองนะคะ แล้วก็ตรงจุดหนึ่งชื่อว่าฟูลฟูลอน ตรงนั้นลบห้าเลยค่ะ นี่คือเนี่ยน้ำแข็งบางๆมันผิวน้ำทะเลเห็นไหมคะ ไม่ไม่ไม่แน่ใจนะว่ามันจะเห็นชัดแค่ไหนนะ แต่ว่าทะเลเป็นผิวน้ำผิวน้ำทะเลค่ะ ตรงเนี้ย เพราะว่าตรงนี้จะตื้นนะคะ มันใกล้กับดิน แต่ว่าถ้าเป็นทะเลลึกๆทางทางนู้นก็จะไม่ไม่เป็นน้ำแข็งที่ผิวน้ำนะคะ น้ำแข็งที่ผิวน้ำเนี่ยจะเป็นตรงช่วงน้ำทะเลที่ตื้น คือใกล้ๆกับพื้นนะคะ มันมันก็จะแข็ง แม่ดื้อขอตัวเข้าบ้านก่อนนะคะ ไม่ไหวแล้ววันนี้แต่งตัว summer มากเลยนะคะ รองเท้าใหม่แม่ดื้อได้ใส่แล้วค่ะ ไปขึ้นบ้านก่อนนะคะหนาว ตอนนี้แม่ดื้อก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นถุงของที่แม่ดื้อไปเอามาเมื่อกี้นี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เดี๋ยวกันไกลนะ อากาศหนาวนะคะ แต่ว่ามีแดด ถ้ามีแดดอย่างเงี้ยจะอากาศจะติดลบนะ เพราะว่ามันใกล้จะหมดหิมะแล้วแม่ดื้อก็หวังว่าหิมะจะไม่มาอีกนะ เพราะว่าแม่ดื้ออยากจะปลูกผักแล้วค่ะ พรุ่งนี้ก็วันที่หนึ่งเมษายนละ ซื้อของที่นี่เขาก็จะมีอ่ามีใบส่งให้ให้ให้ส่งกลับนะคะ ถ้าเราไม่ชอบนะ ถ้าเกิดเราใส่เราไม่สวย เราเปลี่ยนใจไม่ซื้ออะไรเงี้ย ส่งคืนได้นะคะ แม่ดื้อสั่งเป็นกระโปรงไปตัวหนึ่งแล้วก็เสื้อตัวหนึ่งนะคะ ยี่ห้อนี้จะผ้าดี แต่ว่าก็จะราคาแอบสูงนิดนึงนะคะ ยี่ห้อฟลอย ร้านฟลอย <laughs> เอาชุดนี้เอาผ้า คือจับผ้าแล้วก็ถูกใจแล้วค่ะ ชุดนี้แม่ดื้อต้องเก็บไว้นะคะ ใส่สบายด้วยผ้าดี ไม่รู้ แม่ดื้อไม่รู้จักชื่อผ้าเขานะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีอีกตัวนึงเสื้อสีขาว แม่ดื้อจะชอบใส่สีขาวนะ เดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะ พอเริ่มแก่ก็เปลี่ยนนะ เมื่อก่อนจะชอบสีสี ชอบส้มๆ ชอบอะไรเงี้ย นี่เสื้อตัวนี้ เสื้อตัวนี้สวย ยังไม่ได้ลองเลย เดี๋ยวแม่ดื้อขอตัวไปลองเสื้อก่อนนะคะ ลองกระโปรงด้วย แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนะคะ เออ ไม่แน่เหมือนกัน เพราะว่าแม่ดื้อว่าแม่ดื้อจะกวาดบ้านถูบ้านนะ แล้วก็จะทำงานบ้านนี่แหละค่ะ แล้วก็จะตัดคลิปนะ คงไม่ได้เจอกันละ ส่วนขนมก็คงยังไม่ได้ทำนะคะ ข้าวกิข้าวเกรียบปากหม้อ อุตส่าห์อยากกินมาหลายวัน พอมาวันนี้อาการเริ่มดีขึ้นนะ ไม่ไอ ไม่ ไม่เจ็บคอเหมือนวันก่อน ก็ไม่ ไม่มีความอยากแล้วนะคะ ก็เอาเก็บไว้ก่อน อยากกินวันไหนก็ถึงจะทำนะคะ เอาว่าแม่ดื้อขอตัวไปลองเสื้อผ้าแล้วก็ทำงานบ้านก่อนนะคะ แล้วก็จะไปตัดคลิปก่อนค่ะ เออลืมเล่าให้ฟังเนาะช่วงที่แม่ดื้อหายไปไม่ได้ลงคลิปแม่ดื้อก็ไปเปิดช่องนะคะทำเอ่อ spoil สรุปเอ่อเกี่ยวกับหนังที่แม่ดื้อดูนะคะเมื่อก่อนนี้แม่ดื้อจะดูเรื่องคือเธอละครไทยนะคะพอคือเธอจบเนี่ยแม่ดื้อก็ไม่ได้ทำอะไรอีกเลย ก็มาดูซีรีส์จีนช่วงที่ป่วยอะก็ติดซีรีส์จีนเนาะก็เลยมาทำซีรีส์จีน ก็เพิ่งเริ่มทำนะคะตอนนี้ก็เดี๋ยวแม่ดื้อจะแปะช่องลิงก์ของแม่ดื้อไว้ให้ยังไงก็ถ้าเกิดใครที่ชอบแบบแนวแนวนี้นะคะก็ก็ลองเข้าไปฟังดูนะคะที่แม่ดื้อทำมีอะไรก็ติชมกันได้นะคะตอนนี้แม่ดื้อขอตัวก่อนนะคะตัวนี้สวยถูกใจแม่ดื้ออยู่ค่ะแต่ว่าตัวใหญ่ไปนิดนึงอันนี้เบอร์ M นะเดี๋ยวแม่ดื้อต้องไปเปลี่ยนเป็นเบอร์ S สวย ถูกใจอยู่ค่ะ โอเคค่ะไปแล้วนะคะ แม่ดื้อจะให้ดูน้ำแข็งที่ตรงทะเลนะคะโดนคลื่นเข้าไปเดี๋ยวลองซูมดูนะว่าจะเห็นแค่ไหนนะคะ เนี่ยโดนคลื่นเข้าไปนะคะซัดก็น้ำแข็งแตกนะคะ แม่ดื้อเห็นมีมันกระเพื่อมอยู่ตรงนี้หน่อยหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะคะเพราะว่าแม่ดื้อซูมไกลอยู่นะจากบ้านแม่ดื้อค่ะ นะรอยน้ำแข็งเริ่มแตกนะคะ ฟ้าสวยมากเลยเนี่ยเวลาแดดออกมันจะสวยแบบนี้นะคะไม่มีเมฆเลยค่ะ ท้องฟ้าเป็นสีคราม อันนี้คือครามจริงๆนะ แต่ถ้าหน้าหนาวแล้วแดดดีแบบนี้ข้างนอกก็จะเย็นนะก็จะติดลบ ถ้าแดดสวยๆนะ ไม่ได้ทำงานบ้านเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปทำกับข้าวให้พี่ยิ้มกับพี่ดื้อแล้วค่ะ พอดีเห็นน้ำแข็งแตกตรงนี้นะคะก็เลยมาถ่ายให้ได้ชมกันนะคะเพราะว่าแต่ละปีมันก็ไม่เหมือนกันนะปีไหนหนาวมากหนาวน้อยนะ ตอนนี้น้ำแข็งที่ผิวน้ำก็กระเทาะเข้ามาเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ดื้อซูมให้ดูนะมันกระเพื่อมอยู่ค่ะเมื่อกี้เนี่ย แม่ดื้อจะพยายามนะเพราะว่าเวลาซูมนี่มือต้องนิ่งๆนะคะเนี่ยเห็นไหมคะ โอเคค่ะก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะคลิปนี้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ